มาชมพิมพ์สำคัญ พระสมเด็จวัดระฆังองค์ครู พิมพ์พระประธานเชียงแสน เป็นหนึ่งในพิมพ์ที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี โปรดสร้างในยุคกลาง พิมพ์ทรงเด่นด้วยลักษณะซุ้มโค้งเปิดกว้าง ลำตัวพระแบบเชียงแสน หัวใหญ่ไหล่ตัด เนื้อหาลงตัวที่สุดของสูตรวัดระฆัง เป็นลักษณะองค์ครูรุ่นกลาง ของสายพระประธานเชียงแสนแท้ พุทธพิมพ์ซุ้มโค้งหัวเรือเปิดกว้าง เส้นซุ้มมีความฟูแบบรอยตลับชาติเดิม ความโค้งไม่ใช่เส้นตรงแข็ง เป็นลักษณะยุคสมเด็จโตแท้ที่ไม่ได้ใช้เครื่องมือเหล็กสมัยใหม่ องค์พระลักษณะเชียงแสน มีจุดที่สำคัญดังนี้ หัวกลมแบบซาลาเปามีรัศมีเล็กๆด้านบน ไหล่โค้งแต่ตัดลักษณะเด่นของเชียงแสน ลำตัวหนาไม่ยาว ตักกว้างและเต็ม ฐานสามชั้นโป่งนวลแบบวัดระฆัง ฐานชั้นล่างมีวรรณะยุบและรอยฝ้าจาง ซึ่งเกิดจากการเก็บในที่อับมาตลอด นานเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไป พุทธศิลป์โบราณตามยุคสมเด็จโต พิมพ์นี้สร้างตามแนวพระพุทธปฏิมาเชียงแสนพิมพ์ใหญ่ ซึ่งสมเด็จโตถือว่าเป็นพุทธลักษณะที่งดงามที่สุดในยุคสมัยนั้น จุดสำคัญที่มีครบ พระเศียรใหญ่เด่น ลำแขนปาดโค้ง องค์พระเต็มถ้วน องค์พระสั้นแต่ดูทะมัดทะแมง เรียกว่าทรงกล้ามเชียงแสน ถือเป็นพิมพ์องค์ครูที่หาได้ยาก ส่วนเนื้อหามวลสาร เนื้อแบบวัดระฆังยุคกลางถึงปลายแท้ มวลสารหลักที่เห็นได้ชัด ผงเกสรผงปัทมัง ผงตรีนิสิงเห ว่านขาวเส้นใยมุก ผงถ่านชนวน ผงวิเศษทั้งห้า ผิวพระละเอียดมีรอยแตกปูดไข่ปลา มีน้ำว่านจับแน่น จนเกิดโทนเหลืองน้ำมัน ผิวเปิดเล็กๆเป็นจุดๆ แบบรอยเปิดธรรมชาติจับกาลเวลา ลักษณะรอยนี้ของปลอมจะทำได้ยากมาก เพราะจะเกิดได้ต้องผ่านกาลเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้น แร่และจุดดำ พบจุดดำเล็กๆเป็นแร่เหล็กน้ำพีแร่ดอกมะขาม เกิดจากการตำผงผสมกับมวลสารดินไทยเป็นธรรมชาติแบบวัดระฆังแท้ ความเก่าและธรรมชาติอายุ มีครบ ห้า ธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆัง หนึ่ง รอยยุบเนื้อ สอง รอยแยกเส้นใย สาม วรรณะผิวเหลืองทองอมขาว สี่ รอยกระเทาะแบบขอบปลายเล็บ ห้า ผิวแห้งแบบงาช้าง มีรอยแตกฝอย รอยยุบตัวและน้ำว่าน ซึมทั่วองค์ ถือเป็นแม่พิมพ์ชั้นครูที่มีเอกลักษณ์สูงและพบได้น้อยมาก มีความสมบูรณ์ทั้งพิมพ์และเนื้อ พร้อมจัดเข้าระดับองค์ครูศึกษาพิมพ์ได้อย่างแท้จริง พระพิมพ์นี้ถือเป็นพิมพ์มหาราชในสายวัดระฆัง เพราะผสมผสานพุทธศิลป์เชียงแสน ผงวิเศษของสมเด็จโต สูตรผงมหาอุดและผงปัทมังเข้าด้วยกันอย่างเต็มรูปแบบ จึงทำให้พุทธคุณเด่นเป็นพิเศษในห้าด้าน หนึ่ง เมตตามหานิยมสูงมากเป็นพิเศษ เด่นที่สุด พิมพ์พระประธานเชียงแสน ขึ้นชื่อที่สุดในเรื่องของเมตตาใหญ่ มหานิยม ผู้ใหญ่เอ็นดู ทำให้คนรัก สาเหตุเพราะศิลปะเชียงแสนเป็นศิลปะที่หมายถึง พระพักตร์ยิ้มเมตตาเอื้ออาทร ผงเกสรพุทธบริษัทสี่ ที่สมเด็จโตผสมลงในพิมพ์นี้มากเป็นพิเศษ เนื้อนุ่มและมีน้ำว่าน ส่งผลด้านเมตตาแรง เหมาะสำหรับการเจรจาธุรกิจ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ดึงมิตรภาพและผู้สนับสนุนเข้าหา สอง ป้องกันภัยคุ้มครองตัว มหาอุดบวกแคล้วคลาด พระสมเด็จวัดระฆังสูตรนี้ผสมตรีนิสิงเห และผงมหาอุด ทำให้เด่นด้านแคล้วคลาด คุ้มครองภัยที่มองไม่เห็น ป้องกันอันตรายระหว่างเดินทาง ปิดทางอุปสรรค สาม เสริมบารมีอำนาจ ภาวะผู้นำ พิมพ์พระประธานเชียงแสน เป็นพิมพ์องค์พระประธานใหญ่ จึงมีความหมายด้านบารมีทางสังคม ยศตำแหน่งสูงขึ้น เพิ่มอำนาจคำพูด คนเกรงใจ เกิดความเชื่อฟัง สี่ หนุนลาภ หนุนดวง โชคลาภทางผู้ใหญ่และโอกาส พระพิมพ์นี้มีพุทธคุณ เมตตาผสมบารมี ทำให้ส่งเสริม โชคลาภจากผู้ใหญ่ โอกาสจากต่างประเทศ เงินจากการเจรจา การได้รับความช่วยเหลือในยามคับขัน ห้า ปัดเป่าสิ่งไม่ดี กันคุณไสย กันมนต์ดำ ผงตรีนิสิงเหและผงมหาอุดในสูตรของสมเด็จโต ทำให้พิมพ์นี้มีคุณพิเศษด้าน กันของไม่ดี กันคนคิดร้าย กันการแทงข้างหลัง กันพลังงานไม่ดี จงใจทำลาย ถือเป็นพิมพ์แห่งเมตตาบารมีและการคุ้มครอง ผสมผสานคุณวิเศษของผงทั้งห้า จากสมเด็จโต จึงให้ผลทางด้านเมตตายิ่งใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แคล้วคลาด คุ้มภัย เสริมตำแหน่งบารมี และนำโอกาสมาสู่ผู้บูชา เหมาะสำหรับผู้ปฏิบัติภารกิจใหญ่ผู้บริหาร และผู้ต้องพบปะผู้คนจำนวนมาก เป็นหนึ่งในพิมพ์ที่ส่งพลังด้านเมตตาแรงที่สุดของสายวัดระฆัง ชุดนี้มีครบทั้งลายงา ปูไต่หนอนด้น รอยแยกเส้นใย และผิวเปิดธรรมชาติแท้ ที่ทำปลอมไม่ได้ เพราะต้องใช้เวลานานมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไป บริเวณพื้นผิวรอบองค์พระมีเส้นแตกเล็กๆแบบแตกละเอียด เป็นร่างแหลักษณะของลายงาเก่าแท้ของวัดระฆัง เกิดจากความชื้นสะสมยาวนาน การยุบตัวของเนื้อผง น้ำว่านซึมจนด้านบนแข็งด้านในนิ่ม จึงแตกแบบนี้ ความพิเศษของพระชุดนี้ รอยแตกเป็นเส้นฝอยสั้นๆ นี่คือลักษณะของพระที่เก็บในอากาศที่นิ่งมากหลายทศวรรษ เป็นธรรมชาติของพระแท้เก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอยปูไต่ด้านหน้า จุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือ เส้นคดๆเป็นทางเล็กๆ โดยเฉพาะบริเวณใต้อกพระ รอบลำแขน บริเวณฐานชั้นกลาง ลักษณะนี้คือปูไต่แท้ โดยมีคุณสมบัติสำคัญสามข้อ หนึ่ง ไม่เป็นเส้นตรง สอง ไม่ลึก สาม คดโค้งไปมาเหมือนปูเดิน คือของแท้ รอยหนอนด้น ด้านหน้ามีรอยหนอนด้นแบบโบราณอยู่หลายตำแหน่ง เช่น รอบๆกรอบซุ้ม เห็นเป็นลายเว้าตื้นๆยาวโค้ง คล้ายรอยดินแห้งแตกระแวก บริเวณพื้น เส้นซุ้มด้านบนขององค์พระ เส้นเป็นคลื่นเล็กๆ คล้ายมีอะไรดันเนื้อจากด้านใน นี่เป็นลักษณะของหนอนด้นแท้ เกิดจากมวลสารที่ยุบตัวไม่เท่ากันในช่วง ห้าสิบถึงแปดสิบ ปีแรกหลังการสร้าง รอยแตกเป็นหลุมยุบเล็กด้านหน้า มีหลุมยุบแบบตีนตะขาบจิ๋วทั่วผิว เช่นบริเวณฐานล่าง ขอบซ้ายขวา พื้นหลังองค์พระบางจุด เป็นธรรมชาติของผงวิเศษ ผสมปูนเปลือกหอยยุคเก่า ที่ทำปฏิกิริยาในระยะยาว เป็นหนึ่งในหลักฐานที่บอกได้ว่าเนื้อถึงยุคแท้แน่นอน ส่วนด้านหลังองค์พระ ชัดที่สุดว่าของแท้ ด้านหลังเป็นตัวฟ้องอายุโดยตรงที่สุด และชุดนี้มีครบทุกอย่าง รอยปูไต่แบบแผ่กระจายทั่วหลัง เห็นเส้นเล็กๆแตกสุ่ม ไม่เป็นระเบียบ เป็นธรรมชาติของพระอายุมาก พื้นผิวหยาบมีรอยงาแห้ง เป็นรอยแตกสั้นๆเต็มแผ่นหลัง เกิดจากความชื้นเปลี่ยนแปลงนาน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้น เม็ดแร่ดอกมะขาม เม็ดดินดำโผล่ หลายจุดบนด้านหลัง เห็นเม็ดเล็กๆสีดำ คือแร่ธรรมชาติในมวลสารผงวัดระฆังแท้ รอยหนอนด้นแบบยาวเว้า พบลายคดคล้ายรอยสไลด์ของเนื้อเก่า ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับพระในกรุบ้านเก่าโบราณ ผิวด้านหลังสากแห้ง ไม่น้ำมัน ตรงตามลักษณะพระที่ถูกกดพิมพ์ด้วยผงปูนหอยแท้ พระสมเด็จวัดระฆังองค์ครูนี้ ผู้มีบุญสัมพันธ์เท่านั้นจึงจะได้ครอบครอง พระสมเด็จแท้ระดับองค์ครู นี่คือความเชื่อที่ตรงกันทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นสายวัดระฆัง สายบางขุนพรหม สายช่างหลวง ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณ นักสะสมระดับปรมาจารย์ ต่างพูดเหมือนกันว่า พระสมเด็จจะไปอยู่กับผู้มีบุญ ผู้มีวาสนาเท่านั้น ใครไม่มีบุญแม้จับอยู่ในมือก็จะจากไปโดยอุบาย ทำไมพระสมเด็จถึงเลือกคน เหตุผลตามคติสมัยสมเด็จโตคือ หนึ่ง พระสมเด็จเป็นพุทธรัตนผงวิเศษ ที่ถือว่าเป็นพระเนื้อผงอันดับหนึ่งของสยาม ต้องใช้บุญบารมีถึงจะรักษาไว้ได้ สอง พระสร้างด้วยพิธีใหญ่ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ ทั้งผงปัทมัง ผงมหาราช ผงอิทธิเจ ผงตีนิสิงเห ผงพุทธคุณ รวมทั้งการปลุกเสกโดยสมเด็จโตหลายครั้ง พระระดับนี้จะอยู่กับผู้เหมาะสมเท่านั้น สาม พระสมเด็จมีเทวดารักษา ตำราสมัยโบราณระบุว่า ผู้ไม่มีบุญย่อมครอบครองไม่ได้นาน สี่ พระสมเด็จส่งเสริมเฉพาะผู้มีจิตตั้งมั่นในสิ่งดีงาม ถ้าใจไม่ตรงธรรมะไม่ถึง พระจะไม่อยู่ด้วย ห้า ยิ่งเป็นพิมพ์พระประธานเชียงแสน ซึ่งเป็นพิมพ์มหาราช ยิ่งต้องอาศัยบุญบารมีสูง เพราะพิมพ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของผู้นำ ผู้ทำภารกิจใหญ่ ผู้มีหน้าที่สร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น ในวันนี้ทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรี จึงได้นำมาจัดโปรพิเศษให้กับท่านสมาชิกได้บูชาและนำไปเป็นมหามงคลให้กับครอบครัวนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ กรุณาทักไปที่ ไลน์ เอ โอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรี ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ